เจ้าปลาโลมาน้อย
ปอปลาเก่งนะปอปลาปอปลา
ปาปาเอาเอาปูบ้างเด้เอาปูปู ปู
ป้าป้า
ป้าป้าป้า
อ่ะ ได้ปอปลาก่อน
เดี๋ยวดูนะจะบ้วนออกมาเชอะแค่น้ำเปล่า
นี่
เห็นไหม
ใช่
เห็นไหม
ใช่
ไอ้อย่าไป
เปล่ามาให้ฉัน
อย่างเงี้ย
ชอบกินอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่
ดูดูดไม่กินต้องกินแก้วอย่างเงี้ย
เด็ก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชอบกินตรงไหนวะเนี่ยหน้าเน้อคิ้วแดงไปหมดแล้ว
รักแล้ว
จะหมดเยอะแล้ว